4 ครับ คราวนี้เราจะมาเข้าสู่เรื่อง dominant 7 chord นะครับ
โอ้โห seven
dominant 7 chord 144 นะครับ dominant ตามชื่อครับ dominant คือตัวที่ 5 5 ของสเกล 7 chord ก็คือคอร์ดที่มีโน้ตตัวที่ 7 นะครับ ก็คือเราเพิ่มคอร์ดนี้เข้ามา คอร์ด 7 dominant 7 อันนี้ผมยกตัวอย่างที่ คีย์ C major นะครับ C major คอร์ดที่ 5 คอร์ด 7 คอร์ด 7 คือยังไง คือการเอาคอร์ด 5 ปกติอะครับที่เรามีอะมาเติมตัวที่ 7 เป็นคู่ 3 minor ขึ้นมา อีกหนึ่งตัว โดยไม่ต้องใส่ sharp flat อะไรเพิ่มนะ คือใส่แค่โน้ตอย่างเดียวเลย มันจะห่างเป็นคู่ 3 minor ตามที่สเกลบังคับนะครับ
อืม
มันก็จะมีโน้ต 4 ตัว ของเดิมเรามีโน้ตแค่ 3 ตัวใช่ไหมครับ root third fifth คราวนี้จะมี
อืม
root third fifth seven
อ่า
มีตัวที่ 7 คำว่าตัวที่ 7 มาจากไหนคำว่าตัวที่ 7 คือเรานับจากตัวแรกเป็นคู่ 7 1 2 3 4 5 6 7 มันเลยเราเลยเรียกว่าตัวที่
อืม
7 ไม่ใช่มีโน้ต 7 ตัวนะครับ ไม่ใช่ ตัวที่ 7 คือโน้ตตัวที่ 4 ของคอร์ดนี้ คอร์ด 5 7 เวลาเราระบุเราจะใช้เลขตัวใหญ่ เพราะมันเป็น major แล้วก็มีเลข 7 อยู่ข้างหลัง แสดงว่ามันคือคอร์ด
อืม
7 นะครับ ถ้าเราเห็นในเพลงป๊อปหรือในหนังสือเพลงแบบตีคอร์ดกีตาร์สมัยก่อนไอ้คอร์ดพวกนี้เขาจะเขียน
สี่เซเว่น เลขเจ็ด
เลขตัวใหญ่ แล้วก็มีเลข 7 อย่างเงี้ยเวลาเราเห็นในโน้ตอันนี้คืออันเดียวกัน
อ๋อ G7 อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าในทางคลาสสิกนะครับ อย่างเช่นบอกเหมือนเดิมในทางคลาสสิกเราจะระบุชื่อคอร์ดเป็นตัวเลขเป็นเลขโรมัน แต่ถ้าพวกเพลงป๊อปเขาจะใช้ตัวอักษรระบุชื่อคอร์ด อย่างอันนี้คือคอร์ด G7 อันเดียวกัน เริ่มด้วยตัว G และเป็นคอร์ด 7 ก็คือ G7 G major 7 นี่คือที่เพิ่มเข้ามา
อืม แล้ว
เวลากดใช้
แสดงว่ามันมี
แล้วตัวที่ห้าคือ
อาจารย์กดใช้สี่นิ้วเหรอครับ
เวลากดใช้ 4 นิ้วก็ได้ หรือใช้ไม่ครบก็ได้ ซึ่งจะอธิบายต่อไป ก็ถ้าสมมุติเราจะใช้ไม่ครบ เราจะตัดตัวนี้ออก ตัดตัว fifth ออก
อ๋อ
เราก็จะกดแค่
ข้ามไปเลย
3 ตัวก็ได้ ใช่ครับ
เสมอไปเหรอคะครูตัดตัว fifth ออก
อะไรนะครับ
ไม่ครับ
เสมอไปทุกคีย์เหรอคะที่ตัดตัว fifth ออก
เฉพาะคอร์ดนี้ครับ
ไม่นะเฉพาะคอร์ดนี้นะใช่
คือไอ้เรื่องตัดตัวไหนบ้างได้บ้างมันต้องจำแล้วจำเยอะมากด้วย
ค่ะ
เราใช้สองมือได้ไหมใช้สองมือได้ไหม
ได้หมดจะใช้กี่มือก็ได้ฮะจะช่วยให้มีคนช่วยอีกคนหนึ่งสี่มือกด
ไม่ใช่ ใช่
ได้หมดเลยแต่ว่า
เหมือนเล่นกลองนะครูเหมือนงูไอ้คนนี้เขาเหยียบข้างล่าง
มันจะต้องมันจะมีกฎครับว่าตัวไหนเราเล่นเพิ่มได้เบิ้ลได้
ตัวไหน ตัวไหนหดได้
ใช่หรือว่าตัวไหนตัดได้อย่างเงี้ยมันจะต้องจำซึ่งมันเป็นเรื่องมันจะเป็นอีกวิชาหนึ่งแล้วมันคือวิชาประสานเสียง
อืม
สี่นิ้วอืม
ใช่ตอนนี้เราเรียนเรื่องทฤษฎีพื้นฐานอยู่
อืม
สิ่งที่เราเรียนเนี่ยคือพื้นฐาน
อืม
พื้นฐาน
ใช่ครับ
อาจารย์ฮะตัวที่ห้ากับตัวที่เจ็ดเนี่ยห่างกันเป็น
ประเมิน
minor หรือ
ประเมิน
ใช่ครับในไอ้คู่เนี้ยมันจะห่างเป็นคู่3
major
minor
minor ในกรณีที่เป็น major ใช่ไหม
ไม่ว่าจะอยู่ในคีย์ major หรือ minor ก็แล้วแต่
อ๋อไม่เกี่ยว
สมมติไอ้คอร์ดเนี้ยอยู่ในคีย์ minor